สบายดีสบายด้มือนี่ได้เป็นอาสาพาซีอจากประเทศญี่ปุ่นไปเที่ยวลวงฮะบางเนาะซึ่งว่าเพิ่นจะทดลองขี่รถไฟลาวจีนลองเบิงว่าจะเป็นจังไรจะเป็นคือกับสินกระแสของประเทศญี่ปุ่นบอลือจะเป็นจังไรเดี๋ยวเราไปเบิงไปสมบรรยากาศนํากันตอนนี้ก็มาฮอดสถานีเป็นที่ให้พ่อย้วมาซื้อปีก็ว่าปิดแถวเงี้ยว เดี๋ยวไปรอคิวซื้อปีซื้ออีย่างกันต่อเนาะวาสิได้ปีบอดตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะว่างหลายเนาะก็คิดว่าน่าจะได้อยู่น่าจะบม่มีปัญหาในที่สุดพวกเฮาก็ได้ปี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกียมพร้อมที่จะขึ้นรถไฟทุกคนก็นกะเกียมพลิอากาศาฟ้าฝน,นาเป็นใจน่อยนึงน,นํามาหาสูเนาะบรรยากาศ สถานีรถไฟคือขึ้นตลอดเวลาว่าถ้าผู้ใดจะไปนี่ดีแท้บอยากให้แนะนําไปซื้อปีอยู่ในสถานีรถไฟเนาะอาจจะซื้อก่อนสองสามมือจะดีกว่าหรือว่าจะซื้อยูที่จันเซนเตอร์ก็เป็นไปได้เพราะว่าเพิ่นก็มีขายอยู่ทันเส้นเดียวกันหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้เนาะออฟไลน์เอาเอาตามสะดวกแล้วกันเนาะตอนนี้พวกเฮาได้ปีครบเรียบร้อยแล้วเกียมพร้อมที่จะขึ้นรถไฟแล้วเนาะพอพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบื้องบรรยากาศทางรถไฟแต่ว่าอีก อีกอันนึงเนาะให้เอาเงินสดมาซื้อเนาะเพิ่นบ่เอาวันเพย์ยาก่อยหนึ่งตอนนี้ก็เกียมพร้อมที่จะขึ้นรถไฟแล้วเนาะทางผู้กัปตันเพื่อนก็ได้เกียมพร้อมแล้วเนาะก่อนจะไปก็ให้ทางครูบาอาจารย์ให้พระสงฆ์สมณีนไปก่อนตอนนี้รถไฟก็ได้มาหอดสถานีเวียงจยันทร์เป็นที่ห้หอยรอบหัว,วเรากดเรียนคิวต่อแถวอยู่นี่แหละใกลจะหอดเวลาขึ้นรถไฟเดี๋ยวเราไปเบิงบรรยากาศในสถานีรถไฟน้ำกัน วันนี้จะคีลี VIP ลองเบิงวันนี้เนาะ VIP VIP ลองเบิงวันเป็น,น,ใน,ในปยังไงกับบุคีีอีกเชียวค่อยสุด คนบ่หลาย VIP โอ้โหกลเอาทายแล้วคบไปกินมั้ โอ้นี่เป็น้างทาวยทีรถเอ่อ V.I.P. ประนใพันวันสั้นนึงโอเคขอบใจส่วนฟุตส์ขาดวาสันโอ้นึ่ว่าเป็นตัวตังยังไงสนุกตังแบบนี้ คือเข้ามาทางใหนเราก็จะมีอาหารบริการเสิร์ฟราคาก็พอสมควรเนอะถ้าผู้ใดสามารถถืออาหารมาก็สามารถเอาอาหารมาได้บรเป็นอย่างเราเพิ่นให้เอาอาหารขึ้นรถไฟแต่ว่าถ้าเอาเหล้าเอาเบียร์นี่มาถ้ายังบรัันได้เปิด ยังท่นได้เปิดนี่เอามาได้แต่ว่าเป็นเบียร์ขวดหรือว่าเหล้าเป็นขวดแก้วนี่บ่อได้เนาะถ้าว่าเป็นกระป๋องเป็นอย่างเอามาได้เดื่องพ่อแม่พี่น้องสามารถเอามาดื่มกินอยู่ในรถไฟก็ได้แต่ความจริงเพิ่นก็ห้ามบ่ให้กินจนเมาหัวปักหัวปั่นมาแล้วแต่เพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่าบางคนก็เพิ่นขาดบ่ได้อยากกินแล้วก็ชมวิวบรรยากาศประเทศเราไปฮานะก็เลยเห็นว่าบรรยากาศมันได้หลายคนก็อยากนั่งดื่มเบียร์เย็นๆแต่ว่า เปนใ่ให้กิ่นเกินค้นละสองปองวันนด้ฉะนั้นผูใ้ใดจะเอามาก็ให้เอาเบียร์ปองมาเนะาะบบให้เอาเล่าที่ว่าเป็นขวดมามาหรือว่าเบียร์ขวดมาเนาะฉะนั้นก็สามารถมานาั่งแล้วก็ชมวิวซิวเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าเมืองเราหรือว่าพาโนรามิกของประเทศเรา,าเนาะถือว่างามหลายเส้นทางจากระวางพานจากวังเวียงไปเส้นทางวังเวียงนี่จะงามไหลายบรรยากาศผมมีทัดผมมีทั์ของประเทศเราเฮาไปมีน้องเลย ซึ่งจะเหตุให้กบวนลอไฟวลเอาไว้หรืออาจที่ให้นกการหยายดตางเป็ดที่เสีอาจจะเป็นเหตุใ 咋这么的？OK。可以可以，小 <noise> 子<樂>。Come on，不通的

ภารกิจการขี่รถไฟถือว่าสําเร็จเสร็จชิน้นตอนนี้ก็เข้ามาถึงเมืองมรดกโลกเมืองหลวงพระบางเป็นที่เหบห้อยแล้วเนาะจะเป็นจงังไดเดี๋ยวเขาไปชมบรรยากาศในเมืองมรลกโลกนํากันเดี๋ยวพวกเขาจะออกไปแวะกินข้าวเบื่องอาหารเบรคเฟรชของหลวงพระบางจะเป็นจังไดเนาะว่าจะเพิ่นบอกว่ามีห้านตัวนึงอยู่แคมป์ของบรรยากาศดีดีอยู่ท่าเหือจากนั้นก็จะไปพระราชวังหรือว่าจะไปวัดเชียงทองเดี๋ยวเขาไปเบื่องบรรยากาศในเมืองน้ำกันเนาะ พอพี่น้องถือว่าหลวงพะบางมายำใหก็ติดใจกระถือใจยำแน่นนอนถือว่าถูกค้างมากกระศาสอ้างแต่ว่าออ้ใจอันเดียวคือบอนจอดรถนี่แหละหลวงพะบางบอนจอดรถนี่ก็แคบแคบแคบแต่ถนนก็เออเออพอสมควรถือว่าวงนี้เป็นไฮซีซันนักท่องเที่ยวน,นักเดินทางถือว่ามาหลวงพระบางหลายพอสมควรพอพี่น้องถ้าผู้ใดจะมาต้องจองโรงแรมไว้หลวงหน้าจะดีกว่า เดี๋ยวนี้พ่อกำลังซอกโงแฮมบอลกินโบมแฮนซอกบอลกินข้าวเนาะเนื่องจากว่ามาตอนเศร้าตื่นตั้งแต่เด็กตั้งแต่รถออกห้ามไอรถออกเจ็ดมงคเคงเนาะมายังบวีไผ่ได้กินข้าวเศ้าฉะนั้นก็จะต้องไปซอกกินข้าวบังมาฮันนี่ก็ปิดมาฮันนี่ก็เปิดโอเคโชคดีฮันนี่อยู่แคมป์ของเนาะถือว่าเป็นฮันนึงทีอยู่ทั้งหลังพระสว่างอยู่แคมป์ของเลยบรรยากาศดีดีดีการบริการก็ถือว่าโอเคอยู่ในหัวพี่น้องอาหารก็แซ่บหลายเล้ เห็ดให้แขกถึงมกถึกใจบรรยากาศคักหลายบรรยากาศแม่น้ำลองสามารถบึงฟังเสียงแมนผู้เท่าผู้นางได้อย่างงามอลังการเลยพ่อพี่น้องเดี๋ยวจะเป็นยังไดติดตามในคลิปต่อไปว่าวูเขาไปตัดกองซีเดียวแล้วก็ไปวัดเสียงทองไปบน หลายรลอยบนเนี่ยนะหลวงพระบางเนาะเป็นผ yeah, ู so anyway, ению, write, ้ใไปบุญไปสุมกันแต่ว่าตอนนี้เราจะขอจบไว้เท่านี้ขอขอบใจด้วยับผู้ใดมาเบิ่งมาสุมกันจะไหนขอฝากกดเลิฟกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานพวกเราเด้อขอขอบใจทุกคน